มันจะได้วิวได้บรรยากาศกว่านี้ อันเราผมอะถ่ายแบบ คนเดียว ถือกล้องเองพากเอง บ้านนอกออกเที่ยวใบเขียวโคราชครับพี่น้อง ตอนนี้อยู่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ หมวกก็ไม่ค่อยอยากใส่ดอกร้อนอบอ้าวแต่ก็ แดดนะ มาอะไรคนเล็กไอ้รูปหล่อ เราไปดูปลากันใกล้ๆพี่น้องปลาอะไรไม่รู้ สีลายๆสวยๆพี่น้องเห็นไหมมันหนีผม มันไม่ยอมเข้าใกล้ <laughs> มันไม่ยอมให้ความร่วมมือ ตัวลายๆเขียวๆ นู่นประตูเขื่อน นู่นนะคนให้อาหาร เพียบ อาหารเยอะกว่าปลา ไอตัวเล็กมันเป็นปวดขา เป็นอ้วน ผมก็หาแต่หินอยู่นี่แหละพี่น้อง แต่ไม่ได้เอานะแค่ดูเพราะว่ามันสวย เอาไปทำบอนไซเนาะก็บอนไซจิ๋ว เนี่ยเนี่ยสวยๆเลยนะ เนี่ย ก็บอนไซไม้จิ๋ว อืม อืมเสียงแม่ลูกเขาคุยกัน จะไปเที่ยวไหนต่อกันนี่ไม่รู้นี่จัดทริปเหรอ ไปเดี๋ยวไปชมจุดอื่นกันพี่น้องเลย ไปพี่น้องจะพาไปดู พาไปดูอุโมงค์ป่า แต่ไม่รู้เขาจะปิดยัง วิวสวยมากพี่น้อง นี่ วิวสวย แต่อย่างที่บอกเน้นย้ำนะที่ผมต้องเบี่ยงเบี่ยงหนีเนี่ยบางทีว่าแวบแวบคือ หนีให้ความเป็นส่วนตัวเขา เทือกเขา อนุเมฆฝน เทือกเขาถ้าน้ำเต็มเขื่อนคงจะสวยนะพี่น้องนะ เนี่ย ถ้าน้ำเต็มเขื่อน เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ก็ ลพบุรี บรรยากาศตอนนี้ สี่โมงเย็นละ อุโมงค์ปลาไม่รู้จะปิดหรือยัง แม่ลูกเขาจะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกัน <laughs> กำลังหาแสงหาอะไรสู่พ่อไม่ได้ถ่ายคลิปไม่มีหาแสงหาเงาไม่มี ไม่มีนั่น <laughs> หลายคนก็บอกเขียวเอ้ยถ่ายมันดูสวยๆเหมือน เหมือนคนอื่นพาเที่ยวอะไรวะก็ชื่อก็บอกอยู่นะพี่น้องนะว่าบ้านนอกออกเที่ยว มันไม่ใช่แบบถ่ายวอล์กถ่ายอะไรเนาะ <laughs> ถ่ายแบบเขียวเที่ยวไหนก็เที่ยวนั่น คือที่มาถ่ายวันนี้นะหนึ่งเอาไม้มาส่งเขา สองเป็นวันเกิด ก็เลยมีโอกาสได้มาเที่ยวด้วยถ้าตามใจก็ไม่ได้มาเที่ยวหรอกพี่น้องไม่มีทุน นี่เอาไม้มาขายมาส่งเขา ไปไปดูอุโมงค์ปลากัน ผมชอบบรรยากาศแบบเนี้ย แต่ถ้าตามใจผมนะผมอยากไปนู้นไปปีนเขาอะ เอออยากไปปีนเขา เดินเที่ยวไปเรื่อยๆพี่น้องเพราะว่า เออ รอบเช้า เออมติเป็นที่เอกฉันท์แล้วจะจะไปปั่นจักรยาน แล้วก็ไปสันเขื่อนไปอะไรกัน วันนี้ก็เลยเข้ามาด้านใน มาเดินอย่างเดียว ว่าเห็นเห็นเขาริบๆน่ะผมอยากไปเขามากกว่านะ มติมติครอบครัวออกมาแล้วว่า เออเดินดูนี่ แล้วพรุ่งนี้จะ ไปไหว้พระแล้วก็ไป สันเขื่อน เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นี่คือเขื่อนที่เป็นเขื่อนคันดินที่ยาวที่สุดในประเทศไทยนะครับ หลายท่านก็ บอกมาอย่างนั้นนะ เพราะว่าอย่างที่บอกผมทำคลิปผมไม่ได้เน้นข้อมูลผมเน้นแบบ ถ่ายก็บ้านก็ <laughs> แบบบ้านๆ ตามชื่อช่องผมอะบ้านนอกออกเที่ยวใบ ใบเขียวโคราช เริ่มหายใจไม่อิ่ม มา มาไม่ทันเข้าไปดูปลาพี่น้อง พอมาจากโคราชตอนเที่ยงเนาะมาถึงนี่บ่ายสองกว่าแล้วก็ไป เที่ยวนู่นเที่ยวนี่ทะเลถลาย ว่าจะไปดูไอ้ปลาที่เขาบอก <laughs> นะหลังคาแดงๆนั่นน่ะ เลยมาไม่ทันเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาแก้ตัวใหม่ เดี๋ยวนี่เดินไปพาคุณนายเขาไปถ่ายรูปเซลฟี่ที่ สันเขื่อน สันเขื่อนดิน ที่ยาวที่สุดตรงประตูเขื่อนน่ะ นั่นกันพี่น้อง โอ้ยผมก็มองหาแต่ต้นไม้ มองหาแต่ต้นเข็มต้นอะไรนะเข็มชมพูสวยๆเลย ทำบอนไซเมื่อกี้นี่ไปให้อาหารปลาก็ เอ่อไปชอบไป ไปชอบก้อนหิน เจ้าก้อนหินไปเคาะบอนไซ <laughs> บ้านนอกออกเที่ยวในสมชื่อจริงๆ ครอบครัวกำลังถ่ายรูป ผมถ่ายคลิปเขาถ่ายรูป แต่จะว่ามาไม่ถึง ยินดีต้อนรับสู่เขื่อนป่าสัก ดูท่า acting คุณนายผมนะ นี่อันนี้เป็นรูปลิง อ่าโปรแกรมหน้าเราจะไป อ่าตั้งใจจะไปศาลพระการเราวัดสามยอดเราก็วัดอะไรอีกนะวัด อ่านาลายอะไรนะ ผมก็ลืมชื่อคือเดินเหนื่อยมากเลยพี่น้องตอนนี้ อ่ะ แม่ลูกเขากำลัง <laughs> คัดรูปกัน <laughs> ไปไปต่อ ไปไปดูที่รูปช่าง ยังไม่ได้รูปที่ถูกใจ ยังไม่ได้รูปที่ถูกใจเลยคนนี้ เป็นไงล่ะเบส <laughs> เหนื่อยปวดขาคนเนี้ยคนนี้ไม่ชอบเที่ยวสไตล์นี้นะพี่น้อง คนนี้ชอบสไตล์นั่งร้านอาหาร อันนี้ก็จะเป็นเป็นช่าง นี่ คนไหนที่มาเที่ยวแล้วก็ search หาได้นะครับ คนไหนยังไม่มาก็ search หาเด้อถ้าอยากได้ภาพสวยๆวิวสวยๆอ่ะ คือผมก็ถ่ายตามภาษาผมมาเนาะบ้านนอกออกเที่ยวใบเขียวโคราช ก็ถ่ายแบบบ้านๆไม่ต้องตั้งค่าแสงไม่ต้องอะไรมากมาย คือถ่ายแบบ ตามใจฉันนะพี่น้องเลย ถ่ายรูปแต่ว่าติดผ้าปิดปาก <laughs> ของรักนะเขื่อนป่าสัก สี่สิบห้าแล้วนะเนี่ยคุณนายน่ะแอปรูปแอปท่าถ่ายรูปยังก็สาว สิบเจ็ดสิบแปดน่ะ อันนี้ซุ้มพญานาค ซุ้มพญานาค ติดเสาไฟเนาะไม่สวย หามุม อันนี้จะเป็นซุ้มพญานาค อุโมงค์พญานาค อ่ะมาดูแสงธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อถ้าไม่ปรับแสงนะนี่บรรยากาศนะตอนนี้นะ สี่โมงเย็น เพราะว่ามันครึ้มฝน อ่ะมาดูแสงแบบลองปรับแต่งแสง ให้มันสว่างขึ้น นี่อันนี้เสียแสงมันจะเพี้ยนไป เพราะว่าเพิ่มความสว่าง ก็ก็ก็สวยนะ อ่ะแต่เรามาดูแสงธรรมชาติ มืด <laughs> สนุกเขียว อ่า วันนอกออกเที่ยวใบเขียวโคราช เที่ยวแบบบ้านๆ เที่ยวแบบบ้านนอกของจริงเลยพี่น้องเลย ยังเถียงกันเรื่องรูปไม่เสร็จเลย ลูกยาวรูปนั่นแม่จะเอารูปนี่
ลูกต้องคอยสอนแม่
เออคือแม่ใช้
แม่ไม่รู้
แม่แต่งแอปไม่เป็นไง อยากสวยจะใช้แอปไม่เป็น ผ่านไปยี่สิบนาที ยังไม่ซุ่มไอ้ ยังไม่พ้นซุ่มพญานาคเลยพี่น้องเอ้ย สี่โมงกว่าจนจนเขาจะปีดไอ้ ปีดเขื่อนแล้วเนี่ยไอ้ตัวเล็กนี่ก็ยืนรอนี่ปวดขา เนี่ยอยากได้รูป ผมว่าอยากไปเที่ยวเขื่อนไปประตูเขื่อนแต่ผมไม่รู้ทางไป นี่คนเริ่มมาเยอะเลยพี่น้องเลยเบี่ยงเบี่ยงกล้องลบเชิงยากเลยเด้อ เชิงไม่รู้จะเบี่ยงไปทางไหนเรื่องแหงนขึ้นมองฟ้ามองตะวันแล้วตอนนี้ ยูทูบเบอร์ <laughs> ลูกชายถ่ายรูปให้ ลายนี้เขาต้องแบบวัดค่าแสงต้องอะไร คุณนาย ขอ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 ทุกช็อต เห็น เห็นเห็นนี่ด้านหลังผมไหม นั่นน่ะผมอยากไปสันเขื่อนที่มันมีรถไฟวิ่งอ่ะ แต่ไปไม่ถึง เดี๋ยวมา มาแล้ว มาแล้วจะพยายามเดินไปให้ถึงไอ้ ประตูเขื่อนปิดน้ำ เนี่ยมือกล้องผมแต่ไม่เคยถ่ายรูปได้ถูกใจ